อาถรรพ์ป่าและประสบการณ์ลุยดงพงไพรในชีวิตจริงของพนมเทียน ชุดจับตาย เมื่อความปรากฏว่ามีเสือดำขนาดใหญ่ออกมาอาละวาดที่บ้านมายอและข่าวก็มาเข้าหูเชิดวรชาติและฉัตรชัยพนมเทียนจึงร่วมกันหาทางกำจัดไอ้ดำตัวร้ายที่มาทำร้ายลูกบ้านจนหน้าตาเละเทะลูกตาทะลักชนิดไม่ตายก็ปางตาย ขอเชิญพบกับ เสือดำที่มายอโดยพนมเทียนได้ณบัดนี้ครับ บท 11 ชั่วไม่ถึงอึดใจเท่านั้นบ้านทั้งหมดพร้อมทั้งมีดทั้งไม้ไฟฉายและใต้ก็แห่กันเข้ามาล้อมคอกแพะเต็มไปหมดเสียงที่พูดกันเซ็งแซ่ไม่ได้สับหูผมเองในขณะนั้นก็อื้ออึงจำศัพท์สำเนียงไม่ได้ อี ผมแทบสะดุ้งโหยงเมื่อโตยีเดินเข้ามาตบที่ก้านคอพร้อมกับหัวเราะหึ่ๆเอ็งแน่มากเสือตายตัวหนึ่งแต่แพะข้าป่นปี้เกือบหมดทั้งคอก คอผมตกพูดอะไรไม่ออกได้แต่กรอกหน้าโตยีส่ายหัวสบถพึมพำอยู่ในลำคอแล้วร้องตะโกนสั่งความกับไอ้มะและลูกบ้านพวกนั้นโดดเข้าไปในคอกแพะทันทีมะคว้ามีดที่เหน็บหลังออกมาเชือดคอแพะที่ถูกลูกปืนตายคาที่ไปก่อนแล้วพอเป็นพิธีเพราะศาสนาอิสลามก่อนที่จะเอาสัตว์มาเป็นอาหารได้ต้องมีการเชือดด้วยมือเสียก่อนต่อไปก็ตรวจดูตามแพะบาดเจ็บเหล่านั้น จับออกมานอกคอกตัวไหนเห็นสาหัสนักจะรักษาไม่รอดแน่ก็ลงมือเชือดกันเดี๋ยวนั้นเลยชุลมุนกันไปหมดส่วนไอ้ดำตัวร้ายถูกหามออกมาวางไว้กลางลานบ้าน ผมไม่พูดอะไรกับใครสักคำเดียวเดินไปนั่งจ้องอยู่บนชานใต้ถุนบ้านควักบุหรี่ออกมาจุดสูบไม่ได้มีความรู้สึกยินดีหรือภาคภูมิใจอะไรเลยจนนิดเดียวในการล้มไอ้ดำมหากาฬตัวนั้นได้ เพราะปรากฏว่าแพะในคอกของโต๊ะยีพลอยถูกลูกปืนที่ยิงอย่างไม่นับของผมตายคาที่ไป3ตัวอีก3หรือ4ตัวพิการสาหัสจนถึงกับต้องเชือด ขณะนั้นมันเป็นเวลาประมาณ 3 นาฬิกาเศษพวกลูกบ้านทั้งหมดชุลมุนกันอยู่ที่ซากแพะและซากเสือจนสว่างเสือถูกมัดขาหลังชักรอกโยงไว้กับต้นไม้ใหญ่ริมบ่อน้ำและแพะต้องถลกหนังชำแหละกันเป็นการใหญ่มะเข้ามาบอกผมว่ามันเป็นเสือตัวเดียวกับที่ฟัดกับเซงแน่นอนเพราะมีรอยแผลของมีดที่ตะโพกข้างหนึ่งเสียบลึกเข้าไปประมาณ2 นิ้วแต่เป็นแผลไม่ฉกรรจ์อะไรนักน้ำหนักตัวของมันประมาณ80 กว่ากิโลกรัม จัดเป็นเสือดำที่มีขนาดใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยทีเดียว ใกล้รุ่งขณะที่ผมค่อยๆไต่บันไดเรือนของโต๊ะยีเพื่อจะแอบนอนผู้ใหญ่บ้านก็เดินตามขึ้นมาอีพรุ่งนี้เอียงกลับตานีไม่ได้จนกว่าเองจะกินแพะ7 ตัวให้หมดซะก่อนแกชี้หน้าบอกมาตายห่าให้เรากินคนเดียวเหรอ เอ็งใกล้มา2 คนตกกินให้หมดถ้ากินไม่หมดข้าจะจับยัดเอ็งมันพรานแพะไม่ใช่พรานเสือ โธ่ ผมครางวางหน้าไม่สนิทนักเราไม่ได้ตั้งใจจะยิงแพะของโต๊ะยีเลยก็เสือมันโจรเข้าไปกลางฝูงแพะน่าจะทำยังไงได้ล่ะ โต๊ะยีคว้าหมากออกมาเคี้ยวกล้มๆแล้วก็ค้อนปลาหลับปลาเหลือก ตอนมันโดดเข้าไปในคอกแพะข้าก็เห็นแล้วกำลังจ้องจะยิงอยู่เหมือนกันแต่ไม่ทันเองพอข้ายกปืนเองก็ซัดโครมโครมมาจากบ้านนางเซาะโน่นนัดแรกข้าก็เห็นว่ามันกลิ้งไปแล้วอย่างดีแพะข้าจะถูกลูกหลงสักตัวสองตัวเท่านั้นแต่นี่เองยิงเสียอย่างกับปืนกลแพะข้าถล่มเกือบหมดคอกก็เพราะนัดที่2ถึงนัดที่5ของเองนั่นแหละนี่ละวะหลานหลวงวิเศษพลานเสือ ผมยิ้มอย่างแห้งแล้งที่สุด เราอยู่ทางด้านโน้นเรามองไม่เห็นอะไรไอ้มาร์กก็ไม่ยอมฉายไฟรู้แต่เพียงว่ามันโจรเข้าไปเล่นแพะในคอกแล้วเราก็ยิงสุ่มๆเข้ามากะว่าเอาให้เสืออยู่มันใช้ได้แพะตายแค่นี้ก็บ่นอยู่ได้โตยีอยากจะให้ลูกบ้านถูกมันลากไปกินอย่างนั้นเหรอหรือว่าอยากจะให้มันลากแพะในคอกไปกินคืนละตัวจนหมดคอกล่ะเราไม่รู้นี่ว่าโตยีเฝ้าอยู่เหมือนกันถ้ารู้งั้นจ้างเราก็ไม่ยิงปล่อยให้โตยียิงเองดีกว่า โตยีไม่ว่าอะไรอีกนอกจากหัวเราะแล้วพยักหน้า เอ็งจะนอนก็นอนเถอะไอ้พลานแพะพรุ่งนี้เอ็งจะได้กินกลุมาแพะกะหรี่แพะซุปแพะแถมด้วยแพะย่างเอาให้หน้าเป็นแพะไปเลยแล้วก็จะจับเอ็งแต่งงานกับนางซ้อก่อนแต่งก็จะต้องมาทำโซยาวีก่อน คราวนี้ผมแทบตาเหลือกร้องลั่นออกมาอ้าวยิ่งชิบหายหนักเข้าไปอีกสิมาเรื่องอะไรที่เราจะต้องแต่งงานกับแอซอว่า เมื่อคืนนี้ตอนเฝ้าเสือเองเข้าไปมุดอยู่ในมุ้งของนางซ้อ แกคุกคามมาพร้อมกับชี้หน้าอีกครั้งใครบอกโต๊ะยีแอซอบอกเหรอเรื่องอะไรมันจะบอกข้า ข้ารู้เองสิดูหูตาเองข้าก็รู้นางนั่นมันก็ลิกลิกกับเองอยู่เมื่อเช้านี่พอตกกลางคืนก็ย่องเข้าหาซะแล้ว ปุโธถามไอ้มะดูก็ได้เราไม่ได้ไปที่บ้านซ้อคนเดียวมะไปด้วย ไอ้มะมันพวกเดียวก็เองนั่นแหละว่าแล้วแกก็เดินเข้าห้องของแกไปผมถอนใจเฮือกล้มตัวลงนอนแล้วก็หลับผลอยไปเพราะอดตลับขับตะนอนมาตลอดทั้งคืน ตื่นขึ้นอีกครั้งบ่ายโมงเข้าไปแล้วพอโผล่ลงจากเรือนโต๊ะยีก็เห็นรถด่านศุลกากรมาจอดอยู่ที่ลานบ้านรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งมองไปอีกทีก็เห็นเชิดกำลังยืนดูอยู่ที่ซากเสือดำซึ่งแขวนโยงไว้พร้อมกับเพื่อนด่านศุลกากรอีก 2-3 คนที่มาด้วยกันผมกระโดดลงไปทันทีวิ่งเข้าหาพร้อมกับตะโกนเรียกพวกนั้นเชิดหันมามองหน้าผมด้วยสีหน้าตายตามเดิมของเขาแต่ลูกตามีรอยยิ้มยิ้มเอามือป้องปากกระซิบข้างหู ไม่เลวอีทกระสุน5 นัดได้ตั้ง8 ตัวทำไมไม่ล่อซี่หมดคอกล่ะ ผมแยกเขี้ยวอย่ามาเยาะเย้ยหน่อยเลยวะนายทิ้งเราไปปล่อยให้เราฟาดกับมันสองคนใกล้มะถ้านายไม่มาวันนี้เราเห็นจะแย่ ทำไม ก็โต๊ะยีหอกหักจะปรับเราให้กินแพะให้หมดและยังจะจับเราแต่งงานกันนางซ้อด้วยสิแกหาว่าเรามุดมุ้งหลานสาวของแก เชิดปิดปากหัวเราะคิกคิกกดดีนี่ว่าเขาอุตส่าห์เชือดแพะตั้ง7 ตัวเตรียมแต่งงานให้นายพูดบ้าๆหน้านายมาก็ดีแล้วเราขอกลับเลยวันนี้ อ้าวไม่อยู่เข้าสุนัตตัดปลายก่อนเหรอ ผมสบถอยากจะเตะให้สักโครมแต่เกรงใจเพราะตัวหมอนั่นสูงกว่าผมมาก เชิดควักซองบุหรี่ออกมาแล้วพูดเป็นงานเป็นการว่า ความจริงเราจะไม่มาแล้วเพราะงานยังไม่เสร็จแต่พี่ชายนายใช้ให้เรามาตามก็พอดีนายยิงเสือได้แถมแพะอีก7 ตัวไปกลับไปเลยคืนนี้เราจะต้องลงไปตรวจเรืออีก ต่อจากนั้นอีกไม่เกิน1 ชั่วโมงภายหลังเปิดรายการอาหารแพะอย่างมโหฬารซึ่งมาร่วมกินกันทั้งหมู่บ้านแล้วเชิดก็เอาผมกับมะกลับตานีด้วยแลนด์โรเวอร์ของด่านศุลกากรคันนั้นโดยมีแกงกรุมาแพะอีกหม้อใหญ่ไปฝากเพื่อนฝูงด้วยจากความเอื้อเฟื้อของโต๊ะยี แอซาะมายืนโบกมือหย่อยๆให้ผมอยู่ริมทางขณะที่รถของเราไต่ไปตามเส้นทางในสวนยางก่อนจะพ้นหมู่บ้าน และผมก็เพิ่งจะมาทราบเอาในขณะที่ขึ้นไปนั่งบนรถแล้วว่าโต๊ะยีแกขู่ผมเล่นไปงั้นเองและแกก็ต้องเข้าใจดีว่าผมไม่ได้มีเจตนาสัปดนอะไรในการไปซุ่มอยู่ในกระท่อมของแอซาะตลอดครึ่งคืน อีก 2-3 อาทิตย์ต่อมาเมื่อผมกับเชิดแวะเข้าไปยิงข้างในหมู่บ้านนั้นอีกก็พบว่าแอซาะแต่งงานไปแล้วกับไอ้หนุ่มมาลายูกรีดยางในหมู่บ้านถัดไป ท่านผู้อ่านที่รักเหตุการณ์ตอนไอ้ดำมหาการนี้เป็นยุคสมัยแรกๆที่ผมเผชิญหน้ากับสัตว์ดุร้ายอันตรายเท่านั้นยังมีอีกหลายเหตุการณ์นักที่ผมตะลุยไปตามป่าดงดิบและประจันหน้ากับสารพัดสัตว์ซึ่งเป็นเกมใหญ่ขึ้นไปทุกขณะจวบจนกระทั่งอายุเกือบ40 ปีจึงหันหลังให้กับการยิงสัตว์อย่างเด็ดขาดเพราะสัตย์สาบานที่ให้ไว้กับพระอันเนื่องมาจากเจ็บหนักแทบเอาชีวิตไม่รอด ไว้ให้ผมมีเวลาว่างพอก็จะทยอยนำมาเล่าสู่ให้ฟังเป็นชุดๆไปในชุดป่าดงและพงไพรแต่ตอนนี้ผมขอจบตอนอันเป็นสมัยเริ่มแรกนี้ลงแค่นี้ก่อน สองยามขอขอบพระคุณพนมเทียนที่ได้อนุญาตให้นำมาเล่าสู่กันฟังณที่นี้ และสำหรับท่านผู้ติดตามก็ขอให้โชคดีมีความสุขแล้วพบกันในตอนใหม่ๆสวัสดีครับ